อะไรกันครับเนี่ยล่าสุดคนใหญ่คนโตของเขมรที่เป็นพวกข้าราชการกับผู้มีอำนาจในประเทศได้ออกมา บอกว่าข่าวที่มีคนเสียชีวิตเพราะโดนฟ้าผ่าที่วัดอังกอร์เนี่ยเราควรที่จะปกปิดเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับนะครับป้องกันไม่ให้ต่างชาตินั้นทราบเรื่องนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะกระทบกระเทือนถึงการท่องเที่ยวเดี๋ยวนะนี่ขนาดคนใหญ่คนโตของเขมรยังมีความคิดแบบนี้เหรอครับเนี่ยโอ้ไม่แปลกนะครับที่คนเขมรส่วนใหญ่เขาถึงได้ดักดานกันแบบนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะพยายามปกปิดข่าวนี้ให้มันเงียบมากๆเช่นเดียวกันคือต้องขอย้อนกลับไปเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับช่วงประมาณสัก5 โมงเย็นมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดอังกอร์นะครับคือระหว่างที่กำลังมีทัวร์ของคนเขมรเองเนี่ยราวๆ 40-50 คนกำลังเดินเยี่ยมชมปราสาทบริเวณวัดอังกอร์อยู่ดีๆก็มีฝนตกลงมาห่าใหญ่เลยนะแล้วพวกนักท่องเที่ยวเหล่านั้นเนี่ยก็รีบหลบเข้าไปที่บริเวณใต้ปราสาทวัดอังกอร์นะครับเพียงแต่สิ่งที่มันไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นอยู่ดีๆฟ้าก็ผ่าลงมาที่ปราสาทดังเปรี้ยงและในทันทีก็เลยทำให้มีคนเสียชีวิตณตอนนั้นเลย1คนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีรายงานว่าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลต่อเพิ่มเติมอีก2คนเบสเซ็ตเสียชีวิตไป3คนก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียด้วยกันละกันนะครับแต่ทุกคนเนี่ยก็ล้วนเป็นคนเขมรทั้งหมดนะส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ30คนมีทั้งเจ็บน้อยเจ็บมากก็รวมๆกันไปซึ่งหลังจากที่มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันคนเขมรเขาก็พยายามทำแคมเปญปกปิดเรื่องนี้ไม่ให้มันกลายเป็นข่าวดังเพียงแต่สุดท้ายก็ปิดได้ไม่นานมันมีข่าวเล็ดลอดมาถึงที่ประเทศไทยจนได้เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยโอ้โหทำข่าวใหญ่โตเลยนะครับว่าที่วัดอังกอร์เนี่ยมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นซึ่งมันก็น่าจะทำให้คนเขมรค่อนข้างจะโกรธแค้นมากพอสมควรที่คนไทย ดันมาเปิดเผยข่าวนี้ทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยพยายามปิดข่าวกันให้เงียบเชียบที่สุดทว่าล่าสุดนะครับมันมีการออกมาเรียกร้องจากทางรัฐบาลกัมพูชาว่าเราเนี่ยจะต้องพยายามปกปิดข่าวนี้ให้มันเงียบเชียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ใครที่เผยแพร่เรื่องนี้จะถือว่าเป็นความผิดและหากคุณเป็นคนเขมรคุณก็ควรจะปกป้องประเทศด้วยการปกปิดเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องภายในประเทศไม่ควรที่จะให้เรื่องนี้มันหลุดลอดไปที่ต่างประเทศได้เพราะในตอนนี้เรากำลังส่งเสริมวัดอังกอร์ของเราให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกถ้าหากเกิดเหตุแบบนี้แล้วชาวต่างชาติที่ไหนเขาจะกล้ามาเที่ยวที่วัดอังกอร์เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราควรจะปิดเรื่องนี้ให้มันเป็นความลับเฉพาะภายในประเทศและแน่นอนสำหรับพวกสื่อมวลชนก็ขอกำชับเอาไว้ว่าห้ามทำข่าวนี้โดยเด็ดขาดนี่ไม่ใช่การลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือว่าสิทธิของสื่อมวลชนแต่มันคือการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจทางรัฐบาลเขมรก็ได้มีการออกมาชี้แจงเอาไว้ประมาณนี้นะครับโอ้โหคิดแบบนี้กันละครับเนี่ยคนใหญ่คนโตของเขมรไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะคิดกันแบบนี้นะอย่างไรก็ตามนะครับมันไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อกับคำสั่งของรัฐบาลแบบนี้เสมอไปเพราะในกัมพูชาเนี่ยมันก็มีเหมือนกันกับพวกคลื่นใต้น้ำที่เป็นเหมือนกับพวกฝ่ายค้านที่ยังคงรายงานข่าวนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องแล้วพวกสื่อฝ่ายค้านนี่แหละที่หลักๆจะเป็นคนเอาข่าวนี้มาเผยแพร่ให้คนเขมรส่วนใหญ่เขาได้ทราบนะครับแล้วคนเขมรส่วนใหญ่ก็ไม่พอใจกันเป็นอย่างมากแล้วก็มีการทำแคมเปญรายงาน เพจของฝ่ายค้านให้มันปลิวไปให้ได้นะครับแต่ณปัจจุบันนี้เพจฝ่ายค้านก็ยังคงรายงานข่าวได้ตามปกติยังไม่ปลิวไปแต่อย่างใดซึ่งนี่แหละที่มันก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ถึงแม้จะมีข่าวเสียหายภายในประเทศแต่ถ้าคนใหญ่คนโตของเขมรยังคิดแบบนี้อยู่มันก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่ค่อยได้เห็นข่าวเสียหายของประเทศกัมพูชาออกมาจากสื่อที่เป็นสื่อทางการของกัมพูเชียเลยแม้แต่นิดนะครับหลักๆที่มันเป็นข่าวที่ถูกแชร์ออกมาเนี่ยมันจะเป็นจากสื่อฝ่ายค้านเสียมากกว่าสุดท้ายความจริงก็ปรากฏนะครับว่ามันเป็นการควบคุมสื่อของรัฐบาลกัมพูเชียนั่นเองทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่รัฐบาลได้ออกมาเรียกร้องให้ลบคลิปให้ปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับเอาไว้ให้เฉพาะภายในประเทศอย่าให้ต่างชาติได้รับรู้คนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่ารัฐบาลควรจะจริงจังกับพวกฝ่ายค้านให้มันมากกว่านี้ที่เอาเรื่องเสียหายของประเทศไปแฉ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกคนดูสิสื่อฝ่ายค้านอ้างว่าตัวเองเป็นกลางมีหน้าที่เผยแพร่ข่าวให้กับคนเขมรได้รับรู้แต่ดูสิ่งที่เขาทำเขาต้องการเผยแพร่ข่าวนี้ให้ทั่วโลกได้รับรู้ซึ่งแน่นอนว่ามันจะส่งผลกระทบกับภาคการท่องเที่ยวของเขมรอย่างแน่นอนถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ลำเอียงคุณต้องการนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาทางที่ดีคุณควรจะลบคลิปนี้ซะเพราะการมีคลิปแบบนี้มันมีแต่จะสร้างผลเสียให้กับประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสื่อ RFA ต้องการอะไรจากการนำเสนอข่าวนี้คุณต้องการแฉเรื่องของเราเพื่อที่โจมตีภาคการท่องเที่ยวของเราเหรอหรือต้องการให้พวกบ้านเลขที่2นั้นหัวเราะเยาะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราการที่รัฐบาลรวมทั้งเจ้าหน้าที่ออกมาบอกว่าเราไม่ควรเผยแพร่ข่าวนี้มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับประเทศเลยมันมีแต่จะทำให้ภาคการท่องเที่ยวของเรานั้นยิ่งแย่ลงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้มันคืออุบัติเหตุทางธรรมชาติทำไมคนเขมรบางคนถึงต้องบอกว่าควรจะลบคลิปนี้ออกไปซะมันไม่ได้เกิดจากความประมาทหรือความเลินเล่อของเจ้าหน้าที่กัมพูชาเลยแม้แต่นิด เราน่าจะเผยแพร่ข่าวนี้ให้ต่างชาติได้รับรู้ได้อยู่ขณะที่ประเทศไทยพวกเขามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวตึกถล่มพวกเขายังเผยแพร่ข่าวตามปกติอเมริกาพวกเขาเจอไฟป่าพวกเขาก็เผยแพร่ข่าวตามปกติญี่ปุ่นพวกเขาเจอพายุทุกปีก็ไม่มีใครปิดข่าวเลยสักคนแตกต่างกับที่กัมพูชาเรากลับรับความจริงไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าในประเทศไทยมีสิ่งไม่ดีแบบนี้เกิดขึ้นพวกเขาจะเลือกปิดข่าวไม่ให้รั่วไหลออกมานั่นทำให้ประเทศของพวกเขานั้นถึงได้เป็นที่นิยมเกี่ยวกับการท่องเที่ยวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราจะมาเถียงกันเรื่องปิดข่าวหรือไม่ควรปิดข่าวกันทำไมจริงๆสิ่งที่เราควรจะนำมาคุยกันน่าจะเป็นอนาคตว่าเราจะมีระบบป้องกันฟ้าผ่าไม่ให้มันเกิดขึ้นน่าจะดีกว่าไหมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขามักจะชอบเอาเรื่องของเราไปทำข่าวเพราะพวกเขากลัวว่าประเทศของเรานั้นจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวจนแซงหน้าพวกเขานี่แหละนิสัยของพวกขี้อิจฉา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าความเห็นส่วนตัวของผมผมคิดว่าเราไม่ควรแชร์ข่าวนี้ออกไปเพราะไม่มีประโยชน์อะไรเลยแถมมันจะส่งผลกระทบกับความรู้สึกของครอบครัวของผู้เสียชีวิตอีกด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะเลิกรายงานข่าวนี้สักทีข่าวนี้มันคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในวัดอังกอร์พวกคุณไม่เข้าใจกันเหรอคนเขมรเราไม่ต้องการรับรู้ถึงข่าวนี้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเมื่อไหร่พวกฝ่ายค้านจะเลิกเอาเรื่องเสียหายของประเทศไปเผยแพร่ให้ต่างชาติรู้สักทีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการออกข่าวแบบนี้ไม่ได้เป็นการช่วยชาติเลยแม้แต่นิดการช่วยชาติที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือเลิกแชร์ข่าวและเลิกรายงานข่าว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆคนในโลกโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่นั้นไม่ต้องการสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศ แต่ต้องการที่จะให้อนาคตมีการเปลี่ยนแปลงจากการป้องกันที่ดีจากทางรัฐบาลว่าอนาคตจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาไม่ยอมให้ข่าวร้ายแบบนี้ออกมาสู่สายตาของต่างชาติอย่างแน่นอนป้องกันไม่ให้ต่างชาตินั้นตื่นกลัวทำให้พวกเขาถึงได้มีนักท่องเที่ยวมากจนถึงปัจจุบันนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวข้องกับที่เราเอา Wi-Fi ไว้บริการนักท่องเที่ยวหรือเปล่าถึงทำให้มีฟ้าผ่าเกิดขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่มี Wi-Fi มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการออกอากาศก็ควรคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศด้วยว่าข่าวไหนมันจะกระทบกับการท่องเที่ยวของเราหรือเปล่าดูสิตอนนี้ปัจจุบันประเทศไทยกำลังนำเสนอข่าวของเราอย่างคึกโครมซึ่งทุกอย่างมันก็เกิดจากคนของเรานี่แหละที่ดันนำเสนอข่าวออกไปก่อนทั้งๆที่ไม่ควรจะนำเสนอข่าวไปตั้งแต่แรก ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับง่ายๆเลยนะคนเขมรส่วนใหญ่ก็ยังคงต้องการที่จะให้ปกปิดข่าวนี้กันอยู่เหมือนเดิมนะครับโอ้โหโอ้ my god อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็มีคนเขมรบางคนเนี่ยเข้าใจอะไรผิดกับประเทศไทยหรือเปล่าครับเนี่ยที่เห็นเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยที่มีนักท่องเที่ยวเยอะเพราะประเทศไทยเนี่ยปิดข่าวเสียหายของประเทศนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันไม่เป็นความจริงนะครับประเทศไทยเนี่ยแม่งอีลูกช่างแฉชัดๆเวลามีเรื่องอะไรที่มันเสียหายของประเทศแม้แต่นิดเดียวเนี่ยโอ้โหแชร์กันให้ยับนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมคนเขมรเขาถึงคิดว่าประเทศไทยจำเป็นจะต้องปิดข่าวเสียหายของประเทศนะครับซึ่งมันไม่เป็นความจริงเลยนะครับแม้แต่นิด แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ